ขอความสันติสุขจงประสบแด่ท่านทั้งหลาย มัสยิดดารุลมุตตากีน บ้านสาคร ร่วมกับชมรมมุสลิมสัมพันธ์ภาคใต้ ขอเชิญร่วมงานการกุศล เพื่อสมทบทุนการศึกษาศาสนาอิสลามของเยาวชน ในวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคม 2558 ณ สนามกีฬาโรงเรียนบ้านสาคร หมู่ที่ 3 ตำบลสาคร อำเภอท่าแพจังหวัดสตูล เวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไป ภายในงานฟังการบรรยายจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิในหัวข้อความเป็นอยู่ของพี่น้องมุสลิม และการอยู่ร่วมกันในสังคมอิสลาม โดยอาจารย์ฟาริดเฟนตี้ อาจารย์อาบิดีนฮัสสัน อาจารย์คอลิดวารี แล้วพบกันวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคม 2558 ณ สนามกีฬาโรงเรียนบ้านสาคร หมู่ที่ 3 ตำบลสาคร อำเภอท่าแพจังหวัดสตูล ร่วมสมทบทุนบริจาคผ่านบัญชี ธนาคารกรุงไทยสาขาสตูล ชื่อบัญชี นายอาจตวโต อิหม่ามประจำมัสยิด เลขบัญชี 9100279102 โทร 0876309433 0629749150